ຄອບຄົວອັກຄະໄช สະบາยดีท่านผู้ชม ພົບພໍ້ກັບຂ້າພະເຈົ້າ ຄຳມູນ ອັກຄະໄຊ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມ ເພີ່ມເຕີມ ວ່າງບໍ່ໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ວ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງກໍມາໂລດ ຄຶດຮອດສວນໄຜ່ແຮງທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງ ອັນນີ້ແມ່ນບົງຫວານເພັດນ້ຳເຜິ້ງເດີ້ ເພັດນ້ຳເຜິ້ງ ເພັດນ້ຳເຜິ້ງ ເບິ່ງໜໍ່ນະ ແທງຈຸລວດຈິລຽດຢູ່ນີ້ນະ. ອັນນີ້ແມ່ນຂີ້ໄກ່ເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຂີ້ໄກ່ອັດເມັດຂອງກາຕົວເຈຍພອນທິດາມາໃສ່ ເບິ່ງ ນີ້ກໍດີ ພຸ້ນນະ ທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນໜໍ່ມັນບໍ່? ໂອ້ ໜໍ່ບັກໃຫຍ່ ໂອ້ ຊິກະດຸກກະເດຢູ່ ໜໍ່ອອກຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ຫຼາຍຄັກ. ສາງມື້ວານນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງ ເບິ່ງໜໍ່ນີ້ນະ ແຮງໜໍ່ໃຫຍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ແທງອອກມາຢູ່ຫັ້ນນະ ເບິ່ງໜໍ່ນີ້ນະ ຄວາມມັນໃຫຍ່ ກຳລັງພົ້ນນີ້. ບົງຫວານເພັດນ້ຳເຜິ້ງເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ລະກໍ ເບິ່ງ ລ້ຽງນ້ອງກໍພໍແລ້ວໄດ໋ນີ້ ລ້ຽງນ້ອງນະ. ໂອ້ໂທ້ ພິລຶກທ່ານຜູ້ຊົມ. ກິມຊຸງກໍບໍ່ແມ່ນທຳມະດາເດີ້ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງໄປແຕ່ລະຢ່າງ ແຕ່ລະຢ່າງ. ພິລຶກຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ລ້ຽງນ້ອງ ລ້ຽງນ້ອງ.
จุดุจิดิอยู่ ออกหลายเบิ่ง กิมซุง กิมซุงนี่ก็ โอ้ย บ่แม่นธรรมดาท่านผู้ชม เบิ่งแม่ สองหน่อนี่งามงามนี่มันเนาะ งามหลาย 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 งามอีหลีอีหลอท่านผู้ชม ออกคัก โอ้ กอนะครับ พอแล้วท่านผู้ชม ไปเบิ่ง พิลึกหลาย ข้าพเจ้าสร้างมัน สร้างให้มันแปนท่านผู้ชม เบิ่งนี่นะ กอนี่นะ ออกแท้ออกว่า เบิ่ง พิลึกหลาย พิลึกหลายกอนี่นะ มันกระโพดกระโพ ยาวเลยได้ เบิ่งเอาเด้อ พี้นะ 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 เฮ็ดซ้อนๆ อยู่นะท่านผู้ชม แท้ออกแท้ออกว่า กอนี่นะ พิลึกหลาย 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 เบิ่งอันแหนงมันก็บักใหญ่ท่านผู้ชม พู้นนะ เฉพาะแต่แหนงมันซื่อๆ ได้ มันก็ยังบักใหญ่ท่านผู้ชม เบิ่งแม่ พี้นะ นี่ โอ้ พิลึกหลายแหนงมันนะ บ่แม่นแหนงน้อยๆ ท่านผู้ชม แหนงใหญ่ขนาด ปีนี้ถือว่าได้ขายดีท่านผู้ชม สำหรับหน่อไม้ปีนี้นะ ได้ขายแท้ได้ขายว่า ขายตลอดปี เพราะมันออกดีท่านผู้ชม เบิ่ง นี่นะ พิลึกหลาย บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่เด้อ ออกแท้ออกว่าเบิ่งนี่นะ ข้างในมันก็มีเด้อท่านผู้ชม พู้นนะ ออกอีหลีหลอ พิลึก กอนี่ก็พอแล้ว เบิ่งในนี่นะ พ่นออกมานี่นะท่านผู้ชม แทงออกมานี่นะ โอ้ งาม เบิ่งพู้นนะ ให้ยาวเลยพู้นนะ โอ้ บักยาวๆ เลยท่านผู้ชม แหนงมันก็งามงาม ได้ดีขนาด เบิ่งแม่ ออกดีขนาดพู้นน่ะ เบิ่งแหนงตัวนั้นน่ะ จุดๆ อยู่ อ้วๆ ซะ โอ้ย เป็นตาสะออนบ่ท่านผู้ชม หน่อไม้นะ พิลึก กอได้ก็พอแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งกอนี่สิเป็นจั่งใด กอนี่หากะเป็นตุ่มท่านผู้ชม เป็นตุ่ม นี่กะแทงออกมาเลยนี่ นี่ เริ่มออกมาแล้ว อันนี้ข้าพเจ้าใส่ขี้ไก่เด้อท่านผู้ชม แตกออกมานี่นะ เป็นตุ่มออกมาพุ้นนะ โธ่ โพดโพโมกแตง พิลึกหลาย พิลึกหลาย หน่อนี่นะ เด้ อันนี้ตัดออกมาแล้ว ออกใหม่ท่านผู้ชมเบิ่ง ซ้อนออกมานี่ เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่นะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ กอนี่ก็จะเป็นแฮงพิลึกท่านผู้ชม เบิ่ง พุ้นนะ พุ้น อยู่ลุ่มพุ้นนะ แตกอยู่ลุ่มพุ้นนะท่านผู้ชม พี้ เป็นซ้อนๆ อยู่พี้ พี้ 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 ซ้อนอยู่นี่ เบิ่งเอา พุ้น มันบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่เด้อ หน่อนี่นะ ออกแท้ออกว่า ออกอหลีอหลอ โพดโพยังวะ เบิ่งนะ แหนงเพิ่นก็ดี สบลบอยู่ท่านผู้ชม เบิ่ง แหนงน้อยแหนงใหญ่ พิลึกขนาดเลย ตาย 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 โพด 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 สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ช่วยเป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเฮ็ดคลิป โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัว ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า บายบาย บรรยากาศอยู่สวนเด้อท่านผู้ชมเบิ่ง ป่าเขตน่ะงามงามพุ้นน่ะ เบิ่งเอา พิลึกหลาย